ถ้าถามว่า หากหัวหน้า คุกคามทางเพศลูกน้อง ที่เรียกกันว่า sexual harassment ลูกน้องเนี่ยไม่ว่าหัวหน้าจะเป็นเพศชายทำกับลูกน้องผู้หญิง หัวหน้าเป็นเพศชายทำกับลูกน้องผู้ชาย หรือว่าหัวหน้าผู้หญิงทำกับลูกน้องที่ต่างเพศสภาพหรือต่างรสนิยมทางเพศกันก็ตาม หรือแม้แต่รสนิยมทางเพศเดียวกันก็ตามเนี่ยนะฮะถ้าเข้าข่ายเป็นการคุกคามทางเพศเนี่ย ผมว่านายจ้างเลิกจ้างได้นะ กฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยกำหนดไว้เลยว่า หากนายจ้าง หัวหน้างาน ผู้ควบคุมงานผู้ตรวจงาน กระทำการใดก็แล้วแต่ที่เป็นการล่วงเกินคุกคามหรือก่อความเดือดร้อนรำคาญทางเพศ ต่อลูกจ้างเนี่ยไม่ว่าลูกจ้างจะเป็นลูกจ้างหญิงลูกจ้างเด็ก เป็นความผิดตามกฎหมายหมดเลย sexual harassment หรือการคุกคามทางเพศเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เลยนะครับ ในหลายๆองค์กรเนี่ยถือว่าเป็นความผิดวินัยร้ายแรงเลยนะครับจะต้องเลิกจ้างกันเลย เคยมีตัวอย่างคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับ บอกเลขฎีกาสักนิดหนึ่งก็คือ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามห้าหกศูนย์ทับสองห้าห้าหก เนี่ย โจทก์ซึ่งเป็นลูกจ้างเนี่ยนะครับทำงานในตำแหน่งผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการฟ้องว่าจำเลยคือนายจ้างเนี่ยเลิกจ้างโจทก์ โดยอ้างว่า โจทก์ซึ่งเป็นลูกจ้างเนี่ยกระทำการฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานร้ายแรงในเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศ โดยปราศจากหลักฐานยืนยันตามข้อกล่าวอ้าง จำเลยให้การว่าโจทก์กระทำการจำเลยที่ว่าเนี่ยหมายถึงนายจ้างนี่แหละนะ ให้การว่าโจทก์คือลูกจ้างเนี่ยกระทำการล่วงละเมิดทางเพศต่อนางสาวกซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาซึ่งเป็นความผิดวินัยร้ายแรง ศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยว่า ในคืนวันหนึ่ง ระหว่างโจทก์ และนางสาวกเนี่ย ไปพักค้างคืนที่โรงแรมเพื่อไปแจกทุนการศึกษาในวันรุ่งขึ้นที่จังหวัดเชียงราย โจทก์ได้กระทำการอนาจารอันเป็นการล่วงละเมิดทางเพศต่อนางสาวก ซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา การกระทำการดังกล่าวเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายคุ้มครองแรงงานมาตรา สิบหก ซึ่งมีโทษทางอาญา และก็ยังเป็นการฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานขององค์กรด้วย จึงถือเป็นความผิดวินัยร้ายแรง เรื่องนี้น่าคิดอย่างนี้ครับว่า เมื่อมันเป็นความผิดตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานมาตรา สิบหก ซึ่งมีโทษทางอาญาแล้วเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันถือว่าเป็นความผิด ทางอาญาที่กระทำต่อนายจ้างนะ เป็นการกระทำความผิดทางอาญาต่อนายจ้างแหละ มันก็เป็นเหตุหนึ่งที่นายจ้างสามารถเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยได้เลย ยิ่งถ้าชัดเจนว่ามันมีข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานมีนโยบายมีระเบียบปฏิบัติในเรื่องของการห้ามคุกคามทางเพศไว้แล้วด้วยแล้วก็ อันเนี้ย จะถือว่าแบบสมบูรณ์แบบเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมคิดว่า ถ้าเราโยงเข้าไปในเรื่องของการกระทำผิด ทางอาญาโดยเจตนาต่อนายจ้างเนี่ยนะครับ ผมคิดว่า ก็ดำเนินการลงโทษสถานร้ายแรงนะครับก็คือเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยได้แล้วและ แน่นอนครับ เอช อาร์ อาจจะต้องไปนั่งใคร่ครวญไปทบทวนดูสักหน่อยหนึ่งว่า เพื่อให้รัดกุมนะเราก็เขียนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานซึ่งมีเรื่องแบบนี้ไว้เลยแต่โดยปกตินะจากที่เห็นของหลายๆองค์กรเนี่ย ก็มีการเขียนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานในเรื่องของการห้ามล่วงละเมิดทางเพศไว้อยู่แล้วเพราะว่ามันมีมาตราสิบหกของกฎหมายคุ้มครองแรงงานกำกับไว้อยู่แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตาม มาตราสิบหกเนี่ยเป็นการพูดถึงการกระทำระหว่างนายจ้างอย่าลืมนะครับ หัวหน้างานผู้ควบคุมงานผู้ตรวจงานมันไม่มีข้อความที่พูดถึงเรื่องลูกจ้างทำกับลูกจ้างหรือลูกจ้างทำกับนายจ้างโอเคไหมครับหรือลูกจ้างทำกับผู้บังคับบัญชาเนี่ยไม่มีพูดถึง มาตราสิบหกมันพูดถึงลงมามันไม่ได้หมายถึงทำขึ้นไปนะครับลักษณะแบบนี้นะดังนั้นเนี่ย ข้อบังคับการทำงานก็ควรจะต้องเขียนให้มันครอบคลุม ในเรื่อง ที่ผมว่าไปเมื่อสักครู่ด้วยเช่นกันครับ
วันแรงงาน